อร่อยไหมลูก เติมเกี๊ยวด้วย เติมเกี๊ยวด้วยค่ะ อืม ฟิน เผ็ดนิดนึงปะ
ไม่นะ
หนูชอบเส้นอะไรมากที่สุดระหว่างเส้นเล็กกับเส้นหมี่
เล็ก
อืม
เรื่องเส้นเล็กที่หนึ่งในใจเลย
อืม เผ็ดนิดนึงปะ
ไม่อร่อย
เกี๊ยวทอดค่ะ
เกี๊ยวทอดกับเส้นหมี่ลองนะลองนะ
ลองลองดูเกี๊ยวทอดกับเส้นหมี่ เป็นไง
ถ้าไปเล่นอร่อยนะ
อืมทำเป็นเล่น จะมีชามที่สามไหมคะ
โอ้ย
คิดดูก่อนเนาะ อืม สดเข้าไปค่ะ อืม แซ่บ ไข่เกี๊ยวด้วย
จานต่อไปน่าจะมานะ
อืม จัดเลย เอาอีกไหม
แป๊บนึง
อืม ลองลองดู ลองกิน ท้องแตกไม่กลัว กลัวไม่อิ่มเหรอ เกี๊ยวปะ เติมไหม เอาอีกชามไหม
หมายถึงอันเนี้ยเอาอีกชามแต่เกี๊ยวไม่เอา
เอาไหม เอาเส้นเล็กอีกชามไหม
เอา
เดี๋ยวแม่สั่งให้
เอา สั่งยัง
เดี๋ยวสั่งเพิ่มให้ เดี๋ยวสั่งเบิ้ลเลยค่ะ กินเกี๊ยวรอลูก
เออแป๊บนึงนะ
เอาเอ่อเส้นเล็กน้ำตกค่ะ เอ่อไม่ผักไม่กระเทียมเจียวหนึ่ง ใช่ค่ะ ใส่พริกได้นิดนึง สั่งเพิ่มค่ะ เบิ้ลนะคะบอกหน่อยทุกคนชามที่ชามที่สามนะคะ
ทุกคนชามที่สามเราจะมาแล้ว
ค่ะ โอ้โหแบบชุดใหญ่เลยนะคะ กินเกี๊ยวรอค่ะ
แป๊บนึงเสิร์ฟ
อืม เผ็ดนิดนึงปะ
ความรู้สึกแค่นิดเดียว นิดแบบนิดอะ
อืมเช็ดปากหน่อยขอบคุณค่ะอืมอ๋อพ่ออันนี้เทใส่นิดนึงเพราะว่าเราได้มีน้ำซุปแซ่บๆอืมของพ่อพ่อเคลียร์กินเลยค่ะ
แซ่บๆเลย
กินอ่ากินโชว์อีกนิดนึง เป่าก่อน ร้อนๆเลยนะคะ
อืมร้อนๆเลย
เป็นไง ชุดใหญ่นะคะวันนี้ ถามเพื่อนๆได้กินก๋วยเตี๋ยวเรือได้กี่ชามกันคะ
ทุกคนกินก๋วยเตี๋ยวเรือได้กี่ชามกันคะเม้นมาหน่อย
หนูกินได้ สามชามนะคะโอ้
แต่ว่ามันก็น้อยอยู่นะ
อืม
อืมประมาณปานกลาง
อืม
มึงนะร้อน
ค่ะ อืม
<laughs> ร้อนเอาแค่นี้ไว้ก่อนแล้วกัน
ค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะคะต้องเม้นมากันเยอะๆนะบ๊ายบายค่ะ